น้องอลิสปรับใหม่ทำให้ตัวละครอลิสเล่นง่ายขึ้นกว่าเดิม ซึ่ง skill สองเนี่ยเขาได้ทำการ buff มาใหม่ทำให้ skill สองนั้นทำการดูดซับโล่ได้เยอะขึ้นกว่าเดิมจาก สามร้อย กลายเป็น ห้าร้อย และได้ทำการปรับเปลี่ยนก็คือ skill ของนาง ก็คือ skill สองเนี่ยจะลด cooldown ลงจาก สิบสอง วิเหลือ สิบเอ็ด วิตามนี้เลย ซึ่งผมก็จะเอาตัวละครอลิสไปเล่น ใช่แล้ว แล้วผมเป็น main roam คิดจะเหลือหรอครับว่าผมจะเอาอลิสไปเล่นอะไร เล่น mage เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเป็น roam mage ที่โคตรแรง ใช่ แล้วเป็นตำแหน่งที่แบบว่าเราจะเป็นพวกประเภทแบบติด debuff ซึ่ง set item ก็จะเป็นตามนี้เลย นี่ set item ตามนี้เลย ก็จะเป็นพวกรองเท้าแล้ว cooldown แล้วก็ลงแล้วก็ทำการตัดเลือด เอ่อ แล้วก็เผาไหม้ อ่า เจาะก็แล้วก็ลดลดความเร็วในการเคลื่อนที่อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งผมก็จะเล่น set ตา item ตามนี้เลย โอเค งั้นเราไปเริ่มเล่นจริงกันเลยดีกว่า
ยินดีต้อนรับสู่ RoV
อ่า ตอนนี้รู้สึกจะเล่นยากหน่อยแฮะ เพราะตอนนี้อ่า ว่าไงดีอะ offlane เป็นตัวโล่ดิ <laughs> What the fuck hell yo โอ้ย โอ้ย เขียวตูดเลยจ้า เอาไง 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 แหม ไม่โดนหรอก ขอไปดูก่อน อีกฝั่งเป็นอีกป่า ป่าเป็นเอเลนดอร์เนาะ โอเค ถ้าป่าเป็นเอเลนดอร์ โอเค โอเค เลน โอเค อ่า นี่ไง ตีนี่ ปึ๊บ ไม่ถึง ไม่ ต้องเรียกว่าไม่โดน โอเค โอเค มันไปจบเลนบนนะ มันไปไหนแล้ววะ อือฮึ อือฮึ ขอฮิวก่อนไหมฮิวดีกว่า นี่ ซ้ำเติม โอเค โอเค ระวังเลน dark นะ ระวังเลน dark แต่โตโร่ถึกขนาดนั้น เอ้ย แต่ช่วงต้นเกมมันก็มันก็ไม่ค่อยถึกหรอก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยเฮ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 ้ยเอ้ยมัน เอ โอ อี มัน เอ โอ อี อืม เดี๋ยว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  อือหือ อือหือ อืมอืมอืมรอดได้ไงไม่รู้ รอดได้ไงไม่รู้ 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 เอาจริงนะ เมื่อกี้ก็ไม่น่ารอดนะ แต่ก็ยังรอดอีก <laughs> skill สองถามว่ามันดูเล่นง่ายขึ้นเยอะไหม ก็มัน มันดูดซับความดูดมันเอาง่ายคือมันให้โล่ดีขึ้นน่ะ แล้วก็ลด cooldown skill สองลงด้วย มันก็ทำให้ skill play ของ skill สองเนี่ยดีขึ้น แต่มันก็มีมันมันมันดีมันดีนะ เพราะเนื่องจากว่าตัวละครของไอ้ skill ของอลิสเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ cooldown ค่อนข้างนานอ่ะ ใช่ cooldown นานมาก มันก็เลยแบบถ้าเกิดว่า buff skill สองมาก็โอเคทำให้ตัวละครนี้มันมันกันกันกันเพื่อนได้ในในระดับหนึ่งอะเนาะ เดี๋ยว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 อือหือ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 อือเย็ดไปเลย โอ้ยตาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มันยอมแฟดเลยว่ะ เหมาะ คนอื่นหายไปไหนกันหมดวะ โอ้ โอ้โห มันมาเอา มันมาเอาบัฟปูนี่หว่า ไอ้ฝั่งมันมาออะไรกันเต็มวะน่ะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ใจเย็นหน่อยให้เตะใจเย็นหน่อย เลนบนน่ะ ถ้าเราเอาไป ถ้าเราไปด้วยนะ มัน มันยังพอแก้ได้นะ แก้สถานการณ์ได้นะ แม่งเอ้ย เลนล่างก็โดน เลนล่างก็โดน เลนบนก็โดน โอเค ไป พุ่งไปก่อน กัน กันหน่อย กันหน่อย กันหน่อย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม ชิบหายแล้ว บ๊ายบาย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไร โอ้โห โอ้ย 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 มันมากันเยอะว่ะ มากันเยอะไป คือตอนเนี้ยปัญหาคือทีมมันไม่ค่อยเข้าไฟท์ แล้วเราก็ไม่รู้จะช่วยยังไง เพราะเราปา skill วง ulti ใส่เลนกลางไปแล้วไง แล้วกะว่าจะปล่อยเลน เลนล่าง ไม่เป็นไรนะอาเฮเตะ ขอใหม่ ขอใหม่ อื้อหือ แล้วก็จับตัว damage ไปแล้วเรียบร้อย ขายอีกประมาณ สี่พัน เอ้ย สองพันแปดร้อย ผิด สี่พัน มันมันของ item มันเยอะกันนะมันแพงขนาดไหนวะน่ะ ตีตีไปเถอะ เรียบร้อย ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ฉันเห็นนะโว้ย จะจับปอจะจับปอจะจับปอ เดี๋ยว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 
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
สวยป่าทีโคตรแรงเลย มันมีคิวก๊อตอยู่แถวนี้ อ้าวอยู่นี่เหรอ Goodbye my friend เรียบร้อย ตัวโล่มันไหวไหมวะมันก็ไหวมันควรไหวนะมันออกรองเท้ากันกายภาพแล้วก็เผาไหม้ มันก็ยังพอช่วยกันอ๋อแต่คิวก๊อตแม่งมีดูดเลือดนี่หว่ามันมาตายตรงนี้นี่เอง มีนาหาย เอาสิ โอ้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เออ โอ้ยตายแล้ว อีกอีกอีกประมาณโอ้โห แล้วแวนแล้วแวนแวนแรงมากเลยนะ มันออกไอเทมอะไรเนี่ย ธนู อืมธนูกับตีเร็วโอ้ย เอล อี ดีเกิน แล้วมาอออะไรกันเลนบนฟ้าไปเลนล่างกันสิ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืมใจเย็นๆหน่อยใจเย็นๆหน่อย
ฝากดูแลป้อมด้วย
ดูแลป้อมหน่อย เรียบร้อย ตามนั้นครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไอ้เฮ้ยทำอะไรกับไอ้พวกนี้ไม่ได้ซะด้วย โหดูสิ มัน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 เอายันป้อมในนี่ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยป้อมป้อมบ้านฉันป้อมบ้านฉัน เดี๋ยวแล้วทำไมไฮเตะเราตายวะ อะไร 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 แหม ทำไมเขาต้องให้เราสะกิดตลอดเลยเนี่ย ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลยทำไมเราต้องให้เราสะกิดด้วย ไม่เข้าใจ เดี๋ยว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 เลนล่างเลนล่าง เออ ต้องให้เราสะกิดตลอดเลย ไม่เข้าใจเลย เอ้ย เออ คือเราไม่รู้จะทำยังไงดี เราก็ไม่ใช่ตัวละครสายแบบตีบ้าน แล้วเราก็และอีกฝั่งก็ขยัน ขยันตีบ้านจังเลย เออ อะไร อืม ตันไป ถอย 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 กัน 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 สักพักก็จะมีคิวก๊อตมาไหม ไม่มาเนาะ โอ้ย ไม่ได้เหรอ ว้าย ไม่โดน ว้าย ไม่โดน เอาสิ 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 อุ้ย ตายโคตรแรง เฮ้ย มันแรงไปเปล่า ว้าย แรงเกิน อะไร อะไรคิวก๊อต อะไร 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 เฮ้ย มันแรงไปเปล่า ไอเอเลนดอร์เนี่ย เออ แต่โอ้โห เออ เอเลนดอร์ เอเลนดอร์แรงก็ไม่แปลก ดูของสิ ของครี โอ้โห ต่อไปเป็น อือฮึ เอานี่มาก่อน นอกจากเกาะ เจาะเกาะน่าจะช่วยได้อยู่ โอเค ดูดซับ damage หน่อย จะได้ไม่ต้องไอ้นี่บ้าง มีไหม ไม่มีเนาะ มีไหม ไม่มีเนาะ สวย สวย ได้เลย ดูดซับ damage สิฟะ โอ้โห แม่งกระโดดหลบ skill ตูจังเลย โอเค ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว สวย คิวก๊อตคิวก๊อตคิวก๊อตไปไหนคิวก๊อตไปไหนคิวก๊อตไปนู่นคิวก๊อตไปนู่นกูไปแล้ว ชิบหายแล้วชิบ อย่ามาโอเคกูรอด <laughs> เออกูไปดีกว่า เฮ้ยคิวก๊อตแม่งน่ากลัวชิบหาย เอ่อ cooldown skill เราอยู่ที่ประมาณสิบแปดวิถ้าเราเอารองเท้ากันซีซีนั้นยังพอช่วยได้อยู่เพราะคิวก๊อตก็น่ารำคาญอยู่แต่รอเอ่อรอ item ชิ้นนี้ก่อนแล้วเราค่อยเปลี่ยนรองเท้าเนาะอือหือ เพราะว่า skill cooldown ของเรามันค่อนข้างอืมนานใช่ย่อยอยู่โอ้ยตายเถอะ ไม่รอเพื่อนก่อนเลย ไม่รอเพื่อนก่อนเลย ไม่รอเพื่อนก่อนเลยไม่รอเพื่อนก่อนเลยโอเค อึ๊บ สวย ไปดิ ว้าย ปลาปลาว่าว เอาไง ไปเคลียร์เลนของใครของมันก่อนไหม แล้วโตโร่มันเป็นอะไรที่ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นไปเลนล่างสักครั้งหนึ่งเลย นั่นน่ะสิผมก็ยังสงสัยอยู่ เออรู้นา อืมเลนล่างก็อืมยับแน่นอนดูจากสภาพแล้ว ระวังนะระวังนะระวังหนุ่มน้านะระวังหนุ่มน้านะหนุ่มน้าไม่ใช่เบาๆนะหนุ่มน้า เอ้ย ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อืม อืม โอ้ย ช่วยอะไรไม่ได้เลยช่วยอะไรไม่ได้เลย แล้วทีมก็ damage ขาดมากใช่ทีม damage ขาดมากเลย นาคอสนาคอสฮายาเตะโอเคแต่ยังคนอื่นๆเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร ถึงได้เอาตัวละครพวกนี้มา เออครับ เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ย ถึงไม่ค่อยอยากจับ อาร์ วี ก็งี้แหละแม่งเจอแต่อะไรก็ไม่รู้โอ้โห คิวก๊อตดู คิวก๊อตแม่งโอ้โหโอ้โหตกไม่ยั้งเลยโอ้โห เอาที่พวกนายสบายใจเลยเราปล่อยสบายเลย เราพอแล้วเราเหนื่อยแล้ว เออเอาไปเลยเอาคะแนนไปเลย เออพอแล้วเหนื่อยแล้วพักผ่อนดีกว่าไปนอนไปนอนดีกว่า เฮ้ยเออ เฮ้ยเห็นคะแนนแล้วแบบโอ้ยปวดหัวว่ะ <laughs> เอ้ยโอ้โห กูเห็นอเลสเตอร์กับโทโร่แล้วแบบโอ้ย กูเห็นแล้วกูเครียดเลย เออเธอทำอะไรได้ โอเคทำนั้น พักผ่อนกับ RoV ยาวๆเหมือนเดิมไม่ไม่ค่อยอยากเล่นก็งี้แหละแม่งเหนื่อยเหนื่อยว่ะเหนื่อยกับคน โอเคเจอกัน